นี่คือแมงวันนะครับ วิ่งอะไรเลยน้ำออกแล้วฮะ ผ่าออกมาเลยผ่าออกมาเลย มีน้ำออกมาด้วย นี่คือท้องมันครับ เห็นชัดๆครับ แมงวันอยู่ในไข่ โชคดีที่ไม่ได้โดนหัวดูขาก่อนนะฮะ
เปิดไหมเปิดพิสูจน์
เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเร็ว นี่คือเซนเซอร์เซนเซอร์ เอาแกะเลย แกะเลย
มันไม่ชัดแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวแกะก่อน แกะเลย
ชัดชัดเลยดิไม่เอาไม่ชัด
ผ่าได้ยังเนี่ย ขี่ออกมาเลย ไม่ต้องกลัวมันกระโดดออกมาหรอกเนี่ย มีปีก เห็นปีกแล้วครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ เหมือนโดนสตาร์ฟเอาไว้ ทายซิมันจะบินมาได้ไหม ออกมาแล้ว แมงวันพันไข่ ฮะ มากสุดก็ได้เท่านี้นะฮะ